กลับมาพบกับซีรีส์เรื่อง Close Friend Close Friend อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับตอนนี้ชื่อว่า
Willing or not ภาษาไทยไม่มี <laughs> ตอนที่เราดูอยู่คือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ไม่มีอ่ะ อันนี้คือคู่พี่ซันนะคะ
<laughs> พี่ซานกับน้องเหนือ
คู่พี่ซันกับน้องเหนือแต่ผิดเรื่อง ก็คือน้องแนทกับเขาชื่ออะไรนะ
แม็กซ์น้องแม
อ๋อน้องแม็ก็กับแนทอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเนื้อเรื่องนี้จะเป็นยังไง
กซ์
แล้วก็เพลงที่เอามาประกอบเรื่องเนี่ยเป็นเพลงอะไรของ Box Music นะคะ
อืม
เผลอ
เผลอหรือตั้งใจ
หรือตั้งใจ
เฮ้ยลุกดีลุกเหมือนใน Y Destiny เลยอะ Freshy Day น้องนัท
อ้าวเหรอไม่ใช่แนท
น้องแม็ก
ทำไมแม็กไม่เหมือนเรื่อง Y Destiny เลย
เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เป็นเพราะไอ้กอซิลล่ายักษ์บ้าพลังนั่นคนเดียวเลย
<laughs>
คืออะไรวะ
อันนี้คือฝันไปเนี่ย1 เดือนก่อนหน้าไม่ใช่แข่งอะไรอะ Freshy ไม่ชอบเลยอะที่ให้ห้อยป้ายชื่ออะตอนอยู่มหาลัยอะ
อายเนาะ
เออรู้สึกอายอะ
เฮ้ยน้อง
เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยอะ
เอ็งจะไปไหนอ่ะ
กลับบ้านครับ
กลับอะไร ชื่ออะไรมินิ เลือกชมรมได้ยัง
ยังครับ
ขอที่ ระวัง ไป
ชมรมวิ่งเหรอกีตาร์เหรอ
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยน้อง
อุ้ย
วิ่งมองทางอะไรอยู่วะ
โหด
ผมขอโทษครับ
มันเป็นการ์ตูนอะ
จัดมาให้เต็มสูบเลย จัดมา
โอ้เพลงญี่ปุ่นมาก
น่ารักอะ เออ
อุ๊ย
โหย
ผมขอโทษนะครับพี่นวมเอานวมไปไหน
คือเลือกชมรมอยู่ใช่ไหม
ถ้าผมนั่งดูเฉยๆได้ไหมครับ
เอ้ย มันจะได้ได้ยังไงวะ ชมรมอ่ะมันต้องเข้าเว้ยกีฬาเฟชีสำหรับปีหนึ่งมันสำคัญนะเว้ยมันสำคัญ เอ็งมีสปิริตปะวะมินิฮะ
มีนี้
ผมมีครับ แต่ว่าผม เล่นกีฬาอะไรก็ ไม่เก่งสักอย่างเลยอะ
เอ็งไปอยู่ชมรมยูโด
ชมรมยูโด
โอ้ไม่มีใครเข้าเลย
เฮ้ ย
ต้องบอกว่าทุกคนไม่มีใครเข้า
ก็อดซิลล่า
ชมรมของไอ้ไททันมันอะ
ว่าที่ทีมชาติอะสำหรับชมรมเนี้ยมีแค่มันคนเดียวเนี่ยแหละ รับรองมันไม่เหมือนชมรมอื่นไม่เรื่องมาก
ผมต้องไปใช่ไหมครับ ไปเคลียร์กันเองนะ โอเค
เฮ้ย ตัวเล็ก
ตัวเล็กอ่ะ
ได้ออกกำลังกายบ้างปะเนี่ย หรือว่าไม่ชอบกินนม
ไม่ตัวแข็งอ่ะ
ผมว่าสูงปกติ ตามมาตรฐานชายไทย พี่ตัวใหญ่เองเป็นยักษ์หรือเปล่า
มินิ
กรอกใบสมัคร
น้องมินิอ่ะ
เอ อชื่อน่ารักว่าก ก็คือเขียนมีอยู่คนเดียว
ไปซ้อม
ฮะ ไม่ไป
ไปซ้อม
อันนี้บังคับ
กูบอกแล้วว่าไม่มีใคร
ไม่มีใครเลย
เรื่องนี้ต้องยอมนะหมายถึงยอมแม็ก
เออ
เรื่องนั้นคือข่มเอาแล้วข่มอีก
มึงเคยดูยูโดปะวะ
อืม
อืม
เราได้เป็นการ์ตูนแบบน่ารักอ่ะ
มองอะไรวะ
แล้วคนอื่นไปไหนอะพี่
ไม่มี
มึงเห็นปะล่ะ
งั้นผมว่า ผมคงไม่เหมาะกับ
ครับ
ผมคงไม่เหมาะกับชมรมเนี้ย
ไม่ได้เว้ย มึงต้องลงแข่ง ถ้ามึงไม่ลงแข่งอะ ชมรมจะถูกปิด
แล้วทำไมพี่ไม่ลงแข่งเองอะ
เออวะ ทำไมกูไม่ลงแข่งเองวะ ก็กูปีสี่ไง นี่มันกีฬาเฟชชี่ ปีหนึ่ง เนี่ย สายสีอะไร
น้องตัวน้องมากอย่าทำอะไรน้อง
เออ
ดำ อันเนี้ย เนี่ยสีอะไร
ขาว
แปลว่าอะไร
เอ่อ
แปลว่ามึงอ่อนไง ส่วนกูอะแข็ง แข็ง ฉะนั้น เดี๋ยวกูจะโค้ชมึงเองเข้าใจไหม
ไม่ต้องมีเสียงอื้อด้วยอ่ะ
โอ้
โอ้
ยเบาๆ
ยตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กมากอ่ะ น้องเหมือนเด็กเลยอ่ะ
อย่าทำน้องได้ไหม
วันนี้พอแค่นี้ละ
น้องตัวเล็กมาก อันนี้คือเรียนจบแล้ว
แค่จับทุ่ม
มินิ
เจ็บหลังไม่หมด โอ้ยบทนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
ใครจะไปวะ
มินิไปซ้อมนาว
ไอ้กอซิลลายักษ์
ว่าใคร
มาได้ไงอ่ะซ้อม
มามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ไป
ไปซ้อม
ผมไม่ไป
ไปซ้อม
โอ้
ยังไม่ถึง4 นาทีเลย
ผมไม่ไหวแล้วพี่ ผมขอพักก่อนนะ
ไม่อนุญาต
ทำไมต้องโหดด้วยอ่ะ เกลียด
อะไรวะ โคตรเอาแต่ใจเลย
อีกนิดนึง สู้ๆใครบอกให้หยุด
ไอ้กอซิลล่าบ้าอำนาจ
โอ้ย
โอ้ ยโอ้ยตัวเล็กตัวน้อย
โอ้ย
โอเคไหม
ตามองตาอีกแล้ว
ทุ่มกูเป็นร้อยรอบ เพิ่งจะมาถาม
อ่ะ น้ำ
ชอบอะตลก
ไปซ้อม
ไม่ ไม่
เร็วอีก เร็ว
โอ้ย
เออเก่งแล้วเนี่ย แข็งแรงแล้ว โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> มีเดินวิ่งถอยหลังก็มา
เพื่อ อืม
อื้อหือ
ชอบเขาเหรอ ดุขนาดนี้
จ้องกันไปจ้องกันมาไปเนี่ย ไอ้ยะอะไรอะ
อะไร ขอให้ล้ม กอซิล่าขอให้ล้มอุ้ย โอ้ย
ไม่ได้เหนื่อยนะเว้ยแต่หัวใจกู คืออะไรวะ
อ่ะหัวใจเต้น
อ่าแต่เต้นทึกทักทึกทัก
ไม่ไหวแล้ววะ
เออ พักก่อนก็ได้
ผมหมายถึงทุกอย่างเนี่ย ไม่ไหวแล้ววะ ยังไงก็แพ้
กูกำลังจะบอกว่า ช่างมันเถอะ
อะไรนะ
กูไม่คิดว่ามึงจะชนะว่ะ
แล้วพี่จะให้ผมฝึกหนักแบบนี้ทำไมวะ
มึงว่ามึงพยายามที่สุดแล้วหรือยัง
ผมพยายามที่สุดแล้ว เกิดมาผมยังไม่เคยทำอะไรเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
กูอะ ฝึกมาตั้งแต่6 ขวบ กูซ้อมทุกวัน
หล่อน แล้วหล่อนมาคาดหวังกับคนอื่น
แล้วตอนเนี้ย แม่งก็ใกล้จะจบแล้วเว้ย เดี๋ยวกูออกไปทำงานอ่ะกูก็ไม่เล่นแล้ว
แล้วไหนอนาคตทีมชาติเนี่ย ทำไมอยู่ดีซึมอ่ะพี่
สาวญี่ปุ่นคืออะไร
อืม
ไม่เอานะ
เล่นยูโดไง
กูไม่ซึมหรอก กูคิดอยู่
ทุกคำพูดทุกคำทักทายทุกข้อความที่ส่งให้มาเหมือนเธอมีอะไรที่ซ่อนอยู่ ถ้าทั้งเวลาเธอยิ้มมาฉันว่ามันไม่ธรรมดาเหมือนเธอมีบางอย่างอยากให้รู
มองแบบนี้อีกแล้ว
้
คืออะไรวะ
กูจะยอมปล่อยมึงไปก็ได้ แต่มีข้อแม้ มึงต้องทุ่มกูให้ได้ก่อน
ก็ได้
แต่ไม่อ่อนให้นะเว้ย บอกไว้ก่อน
เออรู้แล้ว เงื่อนไขบ้าอะไรของมึงวะไอ้คอซิล่าบ้าพลัง กูไม่มีทางชนะมึงได้เลยนี่หว่า
วาย ขำหน้า
น้องตัวเล็กมากอะจะชนะยังไงเนี่ยจะทุ่มเขายังไงเนี่ยลูก
จะไปทุ่มยังไง อ่ะ
โอ้ยไมแต่โดนทุ่มเนี่ย
เจ็บไปหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้วว่ะ ยังไงก็แพ้
ทุ่มกี่รอบแล้วอะตอนหนึ่งเนี่ย
อืมนั่นน่ะดิโดนทุ่มไปกี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวใจเต้นเหรอ
ว้า
เฮ้ย
ยเสียท่า
ทุ่มได้ว่ะ
ว้าย
น้องทำได้
เออเจ็บปะล่ะ
ก็ไม่รู้เธอเพลอหรือว่าที่จริงแล้วเเธอน่ะตั้งใจ
อิงเสียงอิงอะ
ทุกรอยยิ้มท่าทางของเธอทำให้ฉันสง
เย้
สัยก็ไม่รู้สิ
น้องต้องดีใจมากกว่านี้
ว่าเธอเพ้อหรือเธอนั้นตั้งใจยิ่ง
ปล่อยไปได้เลย
ทำไมเสียงไม่ดีใจเลยอ่ะ
มองยิ่งหวั่นไหว
เป็นอิสระแล้วนี่
เขาไม่ได้อยากไปแล้วอะ
เออเนาะ
เออพี่ ผมว่า ผมจะลงแข่งกีฬาเฟชชี่นะ
ไม่ยอมไม่ยอมกอดนะ เขินเหรอหรือยังไง
ตอนนี้การ์ตูนดีอะ
อืมการ์ตูนแบบการ์ตูนญี่ปุ่นเลยอะ
อืม
ฮาจิเมะ
เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เป็นเพราะไอ้ก็อดซิลล่ายักษ์บ้าพลังนั่นคนเดียวเลย
โอ้ยโดนทุ่มแล้วอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟงโซเลมเด
โอ้
มินี่ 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 มินี่ได้ยินป่ะมินี่ได้ยินป่ะมินี่ได้ยินกูเปล่า มินี่ มินี่ มินี่
โอ๊ย หนวกหูอะพี่ นี่ผมแพ้แล้วเหรอ ยิ้มก็เป็นนี่พี่อะ
อะไร
ทุกคนงงอยู่ตอนเนี้ยที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห โดนทุ่มที่หนึ่งเดินมาได้เลย
อัดซะเต็มแรง
เวลาที่พี่ทุ่มผม พี่อ่อนให้ใช่ปะ
เหมือนซีนในนั้นเลยอะ
เอ้ย
เขาไม่เรียกว่าอ่อนเว้ย
ที่แบกกับคอนโด
เออใช่
เขาเรียกว่า save คู่ จะได้ไม่เจ็บไง
เซฟคู
แล้วตอนที่ผมทุ่มพี่ได้อะ
อ่อนข้อเหรอ
อ่อนให้ปะเนี่ย
อ๋อใจเต้น
อ๋อใจเต้น
สรุปว่าคนที่ใจเต้นอะคือนางใช่ไหม
เออ นางใจเต้น
อืม
มึงแค่ฟุก
ขอโทษนะ ที่ผมไม่ได้เรื่องอ่ะ พี่อุตส่าห์ซ้อมให้ผมตั้งนาน
งานอะไรวะ กูอะซ้อมตั้งแต่6 ขวบเลยนะเว้ย
สุดท้าย ชมรมก็ถูกปิดอยู่ดี
อ๋อ
เศร้านะ
สงสาร
เออ ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่มีใครอยากเล่นเลยเหรอเนี่ยกีฬาเนี่ย
ตัวมันต้องนองมากขนาดไหนถึงแบบ
หนักหรือเปล่า ผมเดินเองได้นะ
อยู่นิ่งๆอย่าดิ้นดิวะ
เอ้ย
อ่อนเด้
อยากอยากอยากอุ้มเขาแหละ
ยอมเป็นไออ่อนก็ได้วะ
เอ
ไอ้ก็อดซิลล่ายักษ์เอ้ย
๋ เอ๋ มันยังไง โอ้โห
ก็ไม่รู้
น้อง
แล้วว่าที่จริงแล้วเธอนั้นตั้งใจทุกรอยยิ้มท่าทางของเธอทำให้ฉัน
ใจ
จบไปแล้วนะคะกับตอนชื่อว่า Willing or
Not เผลอหรือตั้งใจ
Will
อืม
จริง
สรุปว่าตั้งใจแหละ <laughs> ไม่ใช่เผลอ
ตั้งใจ ตั้งใจ ใจเต้นเอง
ใช่
จริงๆตอนนี้มันเหมือนแบบมันจะมีธีมแต่ละธีมของแต่ละตอนต่างกันออกไปเนอะอย่างตอนแรกจะ
อืม ใช่
realistic มากเลยคู่โอมฟุก
อืม
อย่างตอนที่สองก็จะมีความ imagination นิดนึงที่เป็นแมวอะไรอย่างเงี้ยการเลี้ยงแมวก็มีความ
ใช่
realistic แล้วก็ความ imagination ด้วยแต่ว่า
อืม
ตอนนี้จะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น
ใช่เป็นการ์ตูนไปเลย
เออแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักเลยอะ
เออ
เนื้อเรื่องก็แบบว่าก็น่ารักพี่น้องมินิแบบว่าเออแบบไม่เก่งกีฬาอะไรเลยแต่ถูกจับไปอยู่ยูโด
ก็มีจริง อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยสรุปแล้วใครรู้สึกใครก่อน ระหว่างอีพีกอซิล่า
เราว่ากอซิลล่ารู้สึกก่อนเหมือนตอนชนครั้งแรกอ่ะ
อ๋อตั้งเออว่ะ
ก็รู้สึกเพราะว่าเหมือนมัน่เล่าย้อนกลับไปตอนที่น้องมันถามว่าสรุปว่ายอมมาให้หรือเปล่าเนี่ยตอนที่ทุ่มอะไรเงี้ย
ใช ยอมตั้งแต่แรกแล้ว
สรุปว่าชนกันครั้งแรกก็คือแบบใจเต้นตึกทักตึกทักแล้ว
ยอมแล้ว เป็นพี่บี้อยู่ๆตึกตัก
ตึกทักตึกตัก
เออ ก็เป็นคู่ที่น่ารักนะก็ยังยืนยันว่าคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่ารัก คือบทที่เขาเล่นอะเหมือนวายเดซินี่
อืม เออมันมีความ Y Destiny อ่ะแล้วแบบเหมือนถ่ายพร้อมๆกันหรือไม่ก็หลังจาก Y Destiny เลยค่ะเพราะสีผมมันยังดูเหมือนเดิมอ่ะของน้องน้องนัดอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า นาดาเออ
<laughs> พอเปิดออกมาตอนแรกฉันยังทักเลยว่าแบบ
เหมือนวายเดซินี่เลย
เออลุคคือแบบคล้ายมากเลยอ่ะ
เออก็ยังรู้สึกว่าก็ด้วยความเป็นการ์ตูนนี่แหละ Y Destiny ก็มีความเป็นการ์ตูนดูเป็นแบบ
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนิยายอ่ะ แต่อันเนี้ยจะดูเป็นการ์ตูนใช่ปะก็รู้สึกว่ามันเป็นธีมเดียวกันเว้ยแล้วคู่เนี้ยเวลาเล่นอะไรที่มันเป็นการ์ตูนอ่ะ
อืม อืม
ก็รู้สึกแบบน่ารัก
อืม
รู้สึกโอเคเออซึ่งก็โอเคกับคู่นี้นะ
อืมเคมีคู่นี้เรามันเป็นเคมีที่น่ารักสดใส
เออน่ารักสดใส
ก็แบบเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันก็ ทำให้เราแบบยิ้มยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยด้วย character น้องมันเป็นคนแบบน่าทะนุถนอมไง
เออ
แล้วตัวพี่มันก็แบบกวนๆอ่ะ
กวน
ถ้าไม่ว่าเรื่องไหนมันก็ดูกวนเนาะ
คือเราจะบอกว่า character มันสลับกันเว้ย
ใช
จากตอนดูไอดิสนีย์อ่ะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะอย่างตัวนัทเนี่ยก็จะมีความแบบเออข่
่ อืม
มผู้ชาย
อืม
EP นี้โดนคนอื่นข่ม เพราะว่าตัวเล็กมินิ
ใช่
อย่างเพลงที่มาประกอบเนี่ยมันชื่อเพลงอะไรอ่ะ
น่าจะเผลอหรือตั้งใจนะ
เผลอหรือตั้งใจใช่ไหม
เพราะว่าท่อนฮุกมันร้องแบบนั้นเลยอ่ะ
เป็นเพลงน่ารักอยู่แล้วของอิงค์วราธรซึ่งไม่ใช่เพลงเจ็บปวดจากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
อืม ไม่ถ้าเธอนั้นตั้งใจเมื่อกี้ เออลองไม่ได้
ลองไม่ได้ก็คือไม่ได้ <laughs> ลองไม่ได้ก็คือไม่ได้
ก็คือได้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละไม่เคยฟังไง
เออเพลงน่ารักเราว่าเพลงน่ารักแล้วก็หาครูที่น่ารักสมกับเพลงมากๆ
อืม
relate กับเพลง
มันก็เหมาะกับเพลงอะนะ
ทีนี้ซีนที่ชอบอ่ะเราชอบซีนที่แบบเหมือนไอตัวละครน้องมินิอ่ะมันคุยกับกล้องอ่ะฉันนึกถึงตัวละครหนึ่งในเรื่องปลาบนฟ้า
อืมเดือน
เออเหมือนแบบหันไปเนี่ยมันเอาอีกแล้วเฮ้ยไอ้ความรู้สึกนี้มันอะไรวะเองอ่ะ
อืม เออ
แต่น้องมันจะออกมุมน่ารัก เวลาพอออกไปคุยกับกล้องที่ไรมันก็จะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ่ดีอ่ะชอบชอบชอบความเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช เออเราว่าเราก็ชอบความเป็นการ์ตูนที่เขาเล่าเลยนะมันเป็น feel ญี่ปุ่นเลยอะเสียงกลองเสียง
อืมต้อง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 
เออ แล้วก็จะมันก็จะมีภาพที่เป็นเหมือนเราอ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเฟรมเฟรม
มาด้วยอะไรเงี้ยเออใช่
อืมอ่า best scene ไหม
เมสซี่เนาะ
ซีนแรกเลยอ่ะที่ ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งอ่ะแล้วแบบไม่รู้จะเลือกเรียนอะไรอ่ะเออไม่รู้จะเลือกเอออยู่ชมรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไปลองมันเป็นภาพที่ไปลองแต่ละชมรมมาแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าไม่
อ๋อที่เสื้อเหลืองอืม อืม แต่ชมรมอืม
จริงๆน้องอ่ะไม่ได้ไม่เก่งนะแต่เพียงแค่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้น
อืม ใช
แต่รู้สึกชอบวิธีการเล่าเรื่องที่มันเป็นการ์ตูน
่ อืม
อืมมันแบบมันสนุกแล้วมันดูแบบน่ารักดีแล้วน้องอ่ะ
อืม
character อ่ะคือตอนแรกก็งงว่าทำไมเรียกมินิมินิคิดว่าตัวเล็ก อ๋อชื่อมินิ
ชื่อมินิ
เออจริงๆอ่ะชอบซีนเปิดและการที่แบบไปเจอรุ่นพี่คนนั้นแล้วรุ่นพี่ถามว่าต้องมีชมรม ชอบ
เราเหรอก็คงชอบซีนเราขอยกให้เป็นซีนตรงนี้ละกันที่ซ้อมๆกันอยู่แล้วก็มานั่งคุยกันนะที่ซ้อมวิ่งอะใส่ชุดยูโดอะ
อืมอืม
แล้วก็พี่มันก็เล่าให้ฟังว่าเออมันก็ถามน้องแหละว่าแบบพยายามสุดหรือยังน้องบอกว่าก็เนี่ยที่สุดแล้วก็พยายามแล้วแต่มันก็ต้องบอกว่าน้องก็พยายามมามากนะจากที่แบบว่า
เออ ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนพี่ก็เหมือนพยายาม เป็นเทรนเนอร์คนหนึ่งที่ทำให้น้องแบบ เออมาทำอะไรจริงจังมากขึ้นอะไรเงี้ย
คือกูมีคำถามว่าที่คนไม่สมัครชมรมเนี้ยพอโค้ชหรือเปล่า
โหดโหดหรือเปล่า
เออแบบโค้ชเป็นอย่างนี้แบบเขาก็เลยไม่มาหรือเปล่า
เออ <laughs> มันคงเป็นกีฬาที่แบบคนไม่ค่อยแบบเล่นอยู่แล้วมั้งในเมืองไทยอ่ะ
เออ ไม่นะ ไม่
ไม่รู้เหมือนกันแต่โค้ชคงโหด่แหละ
ไม เทควันโดยูโดเป็นกีฬาที่ popular มากในสมัยเรียนมัธยมประถม
เพราะมันดู เออ แต่เทควันโดเนี่ย popular มากเลยนะ
ใช่
เออ
เทควันโดเนี่ยทุกคนจะต้องไขว่คว้าสายดำมาให้ได้เลย
เออแต่ไม่เคยได้เรียนเลยอ่ะ
เพื่อนอ่ะฉันก็ไม่เรียนเพราะว่ามัน
เห็นแต่ว่าเพื่อนรอบข้างก็ไปเรียนกันเยอะนะเพราะมันจะมีโรงเรียนสอนเยอะมากเลย
ฉันเรียนกพอดีกว่า ประดิษฐ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเพราะว่าแบบไอ้อย่างเงี้ยไม่เต้นดีกว่าอะ
เออ
เต้นร้องเพลงอะไรเงี้ยเออดีกว่าแบบให้กูไปแบบตึงตั้งตึงตั้งเงี้ยกูยังไงกูก็แพ้อยู่ดีอะต่อยกูเข้าไปกูคงตาย
ดูข้าวเออ เออ
คงน่วมแบบเขียวทั้งตัวอืม
เออ
ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับคู่แม็กนัท
อืม
เออ คือเราเคยพูดชื่อนี้อยู่แล้วป่ะแม็กนัทแล้วเราก็เหมือนลืม
ฉันน่ะทักมาสองสามรอบแล้ว
คือฉัน คือฉันน่ะลืมเพราะว่าเหมือนเออคือเหมือนมีคนมีแฟนคลับอะที่คุยแชทกับเราแล้วก็บอกว่าชอบตอน
เออ
น้องแนท แล้วเราก็เลยจำมาว่าเขาชื่อน้องแนท
เออ เออเขาชื่อน้องนัทน้องนัท
เออแต่เราก็เหมือนแบบลืมไงเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยดูน้องสัมภาษณ์หรือว่ามีใครเรียกชื่อน้องถูก เลยตั้งแต่แรกมันเหมือนมันเดาสุ่มสี่สุ่มห้าตั้งแต่แรกอะว่าเขาชื่ออะไรกันแน่อะไรเงี้ย
เออด้วยไม่เป็นไรหรอกด้วยความที่แบบว่าไม่ได้รู้จักน้องมาแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็เป็นคู่ที่ก็น่าตามคู่หนึ่งนะก็รอดูว่าแบบเขาจะมีผลงานอะไรกันอีกต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยในอนาคตอืม
เออ ใช่ ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ EP 3 ของ Close Friend โคตรแฟน
อือหือ เผลอหรือตั้งใจค่ะ willing or not นะคะ <laughs> ว่าแบบดูกันแล้วรู้สึกไงกันบ้างมามอยกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราใน EP ต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ Close Friend นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ